สายสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยถึงแม้ว่าจะจะเป็นต่างคนต่างสายพันธุ์ต่างสปีชีส์แต่ก็สามารถที่จะสร้างสายสัมพันธ์และความรักความอบอุ่นให้เกิดขึ้นได้ค่ะงั้นจะพาคุณผู้ชมไปดูงานงานหนึ่งซึ่งเรียกว่าเป็นงานที่แปลกมากแต่ก็น่ารักน่าเอ็นดูและจริงๆคิดว่าหลายๆคนที่อาจจะได้เห็นงานนี้เนี่ยอาจจะอยากไปเป็นอาสาสมัครในงานนี้นะคะงานนี้เรียกว่างานกอดลูกวอลรัสค่ะคุณผู้ชมรู้จักวอลรัสใช่ไหมคะวอลรัสเนี่ยเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะส่วนใหญ่อาศัยอยู่แถบแถบขั้วโลกเหนือรูปร่างจะคล้ายๆกับสิงโตทะเลแต่ว่าตัวใหญ่กว่านะคะตัวใหญ่มากๆถ้าหากว่าโตเต็มที่เนี่ยอาจจะหนักถึงสองตันเลยทีเดียวเนี่ยนะคะคือข้อข้อมูลเนี่ยฉันเอามาจากเพจ Poetry of Beach นะคะขอบคุณมากๆเห็นว่าน่ารักดีค่ะก็เลยอยากจะมาเล่าให้ฟังนะคะเพื่อที่จะได้แบบได้ฟังกันแบบเพลินๆแล้วก็เห็นเป็นกิจกรรมที่น่ารักด้วยเนี่ยนะคะคือ คุณจะเห็นได้ว่า ธรรมชาติของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเนี่ยแม่กับลูกจะมีความผูกพันกันมากเนาะอย่างมนุษย์เนี่ยแม่ลูกจะแบบผูกพันมีสายสัมพันธ์กันอย่างแนบแน่นหรือแม้แต่คุณดูอย่างสัตว์เนี่ยเจ้าหมูเด้งอ่ะกับแม่ มันติดแม่มากเลยนะคะคือในขณะที่แม่ก็กินแซบกินอยู่นั่นน่ะกิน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 แต่ว่าหมูเด้งก็เดินตามแม่ตลอดต้อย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 คือไม่ให้ห่างแม่เลยคือด้วยความที่สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเนี่ยเป็นสัตว์ที่มีความผูกพัน ความเป็นแม่ลูกมีความผูกพันกันอย่างใกล้ชิดมากๆนะคะแต่ทีนี้ถ้าหากว่า ลูก เอ่อไม่ว่าจะลูกคนหรือว่าลูกสัตว์กำพร้าแม่อยู่ห่างแม่มันก็ต้องการความรักความอบอุ่นจากอ้อมอกของแม่ เหมือนกับคนทั่วๆไปเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจึงเกิดงานนี้ขึ้นมาค่ะเวลามีลูกวอลรัสที่กำพร้าหรือว่าหลงแม่หรือบาดเจ็บเนี่ยนะคะ Alaska Sea Life Center ซึ่งเป็นศูนย์สัตว์น้ำในรัฐ阿拉สกาสหรัฐอเมริกาก็จะเข้าไปให้ความช่วยเหลือกับลูกวอลรัสเหล่านี้ค่ะโดยการเอามันมารักษาเอามันมาอนุบาลให้หายดีแล้วก็ปล่อยมันคืนสู่ธรรมชาตินะคะหรือตัวไหนไม่สามารถจะกลับคืนสู่ธรรมชาติได้ก็จะหาบ้านให้อยู่อย่างเช่นพามันไปอยู่ที่อควาเรียมต่างๆเป็นต้นแม้ว่าลูกวอลรัสจะตัวโตกว่าสัตว์ชนิดอื่นนะคะว่าแบบแค่เด็กแรกเกิดขออภัยไม่ใช่เด็กแค่วอลรัสแรกเกิดเนี่ยมันมีน้ำหนักถึงสามสิบกิโลกรัมค่ะเนี่ยค่ะตัวมันก็แบบ แน่นๆน่ะน่ากอดเนาะอันนี้เป็นวอลรัสแรกเกิดสามสิบกิโลกรัมแต่ว่าเด็กก็คือเด็กนะคะพวกมันต้องการอ้อมกอดต้องการความอบอุ่นจากอ้อมกอดของแม่และก็ลูกวอลรัสนั้นโดยธรรมชาติแล้วมันจะติดแม่มากๆค่ะประมาณปีสองปีเลยทีเดียวนะคะบางตัวก็ไม่ยอมไปไหน ติดแม่เป็น สี่ห้า ปีก็มีเหมือนกัน แต่ทีนี้ถ้าหากว่าแล้วถ้ามันไม่มีแม่ล่ะ แม่ตายไปหรือพลัดหลงกับแม่เนี่ย แล้วจะทำอย่างไร เพราะฉะนั้นค่ะ เพื่อทำให้ลูกวอลรัสมีโอกาสที่จะรอดชีวิตให้ได้มากที่สุด มันก็เลยมีงานหนึ่งที่สำคัญมากก็คือการอยู่กับลูกวอลรัสอย่างใกล้ชิด คืองานกอดลูกวอลรัสเนี่ยค่ะ ให้น้องมานัวเนียคลอเคลียเหมือนกับคุณเป็นแม่มันเนี่ยนะคะ แล้วก็ทำหน้าที่ป้อนนมบ้าง ลูบหัวบ้าง ให้ทารกน้อยวอลรัสเนี่ยมีความอบอุ่นสงบในใจ แล้วก็ส่งผลต่อพัฒนาการของมันด้วยนะคะ เขาก็เลยเรียกงานนี้ว่างานกอดลูกวอลรัส Baby Walrus Cuddler ค่ะ คือ ให้คุณนึกถึงว่า เรา จิตแพทย์หรือว่าหมอเด็กเนี่ยก็จะบอกว่าเวลาที่เรามีลูกในขณะที่ลูกยังแบเบาะอยู่เนี่ยการที่ลูกอยู่ในอ้อมกอดของแม่ มีการกอดกัน มีการสื่อสารมองตากันคุยกันอยู่ตลอดเวลา นี่คือสิ่งหนึ่งที่จะช่วยพัฒนาการทางด้านของสมอง พัฒนาการด้านชีวิต ให้กับลูกได้ ลูกวอลรัสก็เหมือนกันค่ะ มันก็ต้องการความอบอุ่น ต้องการอ้อมกอดของแม่ ต้องการอ้อมกอดแบบนี้เพื่อที่จะทำให้มันรู้สึกปลอดภัย อบอุ่นใจ แล้วก็มีพัฒนาการที่ดีด้วยนะคะ ซึ่ง การกอดแบบนี้เนี่ย เอ่อ จะเห็นได้ว่ามันไม่ใช่การกอดแบบแค่กอดไปอย่างนั้นอย่างนั้น แต่ต้องเป็นการกอดที่แนบแน่น เป็นการกอดที่รู้สึกห่วงใยรักใคร่เห็นอกเห็นใจ ปลอบประโลม แล้วก็เป็นการถ่ายทอดความรู้สึกจากเราซึ่งเป็นมนุษย์ส่งต่อไปยังลูกวอลรัสให้แก่กันและกันเนี่ยนะคะ คือมันมันอาจจะบอกว่า เออ เขาก็บอกว่างานกอดในครั้งนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่การฮักกันธรรมดา การฮักก็อาจจะเป็นแบบ อ่ะ โอเค ฮักกันแล้วก็ต่างคนต่างไป แต่งานเนี้ยต้องกอดแบบอย่างจริงจัง กอดอย่างจริงใจ กอดแล้วก็ส่งผ่านความอบอุ่นของเรา ความรักปรารถนาดีของเราไปให้กับลูกวอลรัส เพื่อให้มันรับรู้ถึงสิ่งสิ่งนั้นด้วยนะคะ แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งที่ต้องการการกอดของลูกวอลรัสก็เพราะว่าวอลรัสเป็นสัตว์สังคมแล้วก็ชอบการสัมผัสค่ะ ถ้าหากว่าเคยดูสารคดีสัตว์โลกก็จะเห็นว่าฝูงวอลรัสชอบขึ้นมาอาบแดดด้วยกัน แล้วก็นอนทับกันกอดก่ายกันไปมานะคะ บางครั้งก็นอนกอดกันทีเป็นร้อยตัวเพราะว่ามันอาจจะ ติด skinship หรือเปล่า <laughs> ชื่นชอบการสัมผัสแบบนั้นหรือไม่เนี่ยนะคะ และก็ความรู้สึกที่ได้กอดลูกวอลรัสเป็นอย่างไรอาสาสมัคร ก็เคยบอกเอาไว้ว่าเหมือนกับกอดคนอ้วนจ้ำม่ำที่สวมจัมสูทผ้ากำมะหยี่ชื้นๆ <laughs> แล้วก็มีกลิ่นจางๆของทะเลอยู่แบบนี้นะคะ เนี่ยแล้วมันเป็นภาพที่แบบ น่ารักมากเลยค่ะ เนาะคงจะดูแบบ เอ่อ ยังไงอะ แน่นๆ อุ่นๆ ยุ่นๆ นะ คือหลายคนเห็นเจ้า เจ้าหมูเด้งอะ ก็อยากไปกอด แต่หมูเด้งเนี่ยไม่ได้นะ คือฮิปโปเนี่ยมันจะคนละ คนละแบบกัน ไม่ใช่ว่าใครจะเข้าไปกอดก็ได้เห็นมันน่ารักแบบเนี้ย คือมันจะเข้าไปใกล้ได้เฉพาะพี่เลี้ยงเท่านั้น เข้าไปใกล้ได้เฉพาะคนที่ใกล้ชิดสนิทสนมเท่านั้น ไม่ใช่แปลว่าอยู่ดีใครจะไป ไป ไปจับมันไปเล่นไปกอดมัน เพราะมันดุนะคะ มันเป็นสัตว์ที่ดุร้าย แต่กรณีของวอลรัสเนี่ยอาจจะมีความแตกต่างกัน แล้วคนที่เป็นอาสาสมัครเนี่ยก็เข้าไปกอด ก็สามารถจะกอดได้อย่างปลอดภัยนะคะ อาสาสมัครบอกว่าเป็นงานที่ทำแล้วมีความสุขมากๆ ถ้าไม่นับรวมว่าเหน็บกิน <laughs> เพราะว่าอย่างที่บอกว่าตัวมันหนัก แค่ทารกของวอลรัสน้ำหนักก็ สามสิบ โลแล้วคุณคิดดูว่าแล้วถ้ามันโตขึ้นกว่านั้นหน่อยนึงแบบประมาณสักแบบ สาม เดือน ห้า เดือน หนึ่ง ขวบอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งก็ยังต้องการความอบอุ่นอยู่อะ คุณคิดดูแล้วกันว่าน้ำหนักมันจะขนาดไหนเนี่ย แล้วมันก็คงต้องการการกอดอยู่อย่างนั้นน่ะ คุณขยับไปไหนก็ไม่ได้ นี่เป็นงานที่แบบต้องอาศัยความเสียสละจริงๆนะคะ แล้วก็เขาก็บอกว่าลูกวอลรัสเนี่ยมันแสดงออกอย่างชัดเจนว่ามันมีความสุขมากนะคะ ที่มันได้อยู่ใกล้ๆกับอาสาสมัครอะค่ะ มันจะคอยมานัวเนีย แล้วก็มันขี้เล่นมากๆเลยนะคะ แหม เสียดายนะบ้านเราไม่มีวอลรัสนะ <laughs> เออ ไม่งั้นเนี่ยฉันอยากจะเป็นอาสาสมัครในการไปในการไปอาสาสมัครในกอดเจ้าวอลรัสเนาะ เพราะเห็นแล้วก็แบบน่าเอ็นดูเหลือเกิน มันเหมือนกับเด็กทารกเบบีอะค่ะ เพียงแต่ว่านี่ไม่ใช่มนุษย์แค่นั้นเองเนาะ แต่เป็น แต่เป็นลูกวอลรัสที่แบบตัวใหญ่ๆหน่อยแล้วเป็นเบ เป็นเบบียักษ์อะนะคะ แต่ไม่ว่าใครยังไงก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นสัตว์สปีชีส์ไหน ก็มีหัวจิตหัวใจ มีความรู้สึก แล้วก็ต้องการความรักความอุ่นและความเมตตาจากมนุษย์ด้วยกันทั้งนั้นเลยนะคะ